วันนี้เราจะมาแกะกล่องใหม่สบู่พิงค์เพียวกันนะคะ แล้วก็จะมาแนะนำนะคะ วิธีนะคะใช้สบู่พิงค์เพียวนะคะ อย่างประหยัดนะคะ ทำยังไงนะคะ มีเทคนิคนะมาดูกันเลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นขนาด 150 กรัมนะคะ ปริมาณนะคะใหญ่จุใจมากเลยนะคะ แกะกล่องออกมานะคะของแท้นะคะจะต้องมีนะคะพลาสติกนะคะห่อหุ้มอย่างมิดชิดนะคะ มีปั๊มนูนนะคะพิงค์เพียวนะคะ ที่ก้อนสบู่แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ไซส์ใหญ่จัมโบ้มากเลยนะคะ ราคาเพียงแค่ 200 บาทเท่านั้นนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งหน้านะคะ แล้วก็ผิวกายนะคะ ช่วยลดเลือนนะคะ สิวฝ้ากระนะคะ จุดด่างดำนะคะ บริเวณใบหน้านะคะ และใครนะคะที่ ผิวกายนะคะดำคล้ำจักแร้ดำนะคะ สามารถใช้สบู่พิงค์เพียวนี้นะคะ ได้ทั้ง ฟอกตัวได้ฟอกหน้าได้เลยนะคะ เป็นส่วนผสมจากน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ ซึ่งช่วยบำรุงผิวนะคะ อีกทั้งมีนะคะวิตามิน B3 นะคะ เห็นไหมคะ ตัดแบบนี้นะคะ แบ่งออกเป็น4ส่วนนะคะ ซึ่งจะช่วยประหยัดนะคะในการใช้นะคะได้ออกไปอีกนะคะ 1ก้อนสามารถใช้ได้ 2-3 เดือนเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นนะคะ ซื้อ 2 แถม 1 นะคะ ในราคาแค่ 400 บาทเท่านั้นนะคะ รีบหน่อยนะคะ หมดเขต 30 ตุลาคมนี้นะคะ เห็นไหมคะ แค่นี้เองนะคะ ใช้ได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ ประหยัดมากๆนะคะ เมื่อสักครู่นะคะ เรามาแบ่งเป็น 4 ส่วนแล้วนะคะ ต่อไปนะคะคุณตุ๊กตาจะมาเทสให้ดูนะคะว่าถ้าก้อนขนาดเล็กจิ๋วแค่นี้นะคะ จะมีฟองเยอะขนาดไหนนะคะ มาดูกันนะคะ ตัดออกเป็นแค่ ก้อนแบบ เท่าลูกกลมๆนี้นะคะ แต่ว่าอนูฟองนะคะ แค่ขยี้นะคะเบาๆนะคะ เห็นไหมคะ ฟองนี่เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครนะคะเพื่อนๆมีตะข่ายนะคะสำหรับตีฟองนะคะ ใส่สบู่พิงค์เพียวลงไปนะคะ จะช่วยทำให้ฟองนะคะ เยอะแบบ ไม่ต้องถูแรงเลยนะคะ ฟองจะแบบว่า เห็นไหมคะ ละมุนมากเลยนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ ก้อนเล็กเท่านี้นะคะ ฟองเยอะมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ อ่อนโยนมาก หน้าไม่กระด้าง ไม่คันนะคะ อันนี้คือ confirm ได้เลยนะคะ ฟองเยอะจริงๆนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะคะ ยังไงสนใจนะคะ inbox มาได้เลยนะคะ